สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกีฬาโดนๆกับแชมป์พีรพลนะครับคือหลังจากที่เราไปชนะเวียดนามต้องบอกว่าเวียดนามเก่งอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือการให้ข่าวนะฮะโดยการตั้งให้ตัวเองนั้นเป็นบาร์เซโลนาแห่งอาเซียนซึ่งการที่จะอ้างเนี่ยนะครับว่าเราเป็นบาร์เซโลนาของทวีปอะไรนั้น ง่ายครับแต่การที่เราจะให้คนอื่นมายกย่องว่าเราเป็นบาร์เซโลนาหรือว่าทีมที่มีเกมรุกที่ดีที่สุดจ่ายบอลอย่างเนียนตาที่สุดนั้นเป็นเรื่องที่ยากกว่าแต่มาวันนี้มีข่าวดีนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นทางการแล้วครับว่าฉายานี้บาร์เซโลนาแห่งอาเซียนน่าจะเป็นของไทยเพราะอะไรดูกันครับส่งอย่างเทพยิงอย่างหล่อ เมื่อปีที่แล้วครับที่เราเจอกับมาเลเซียที่สนามราชมังคลาได้มีการต่อบอลครั้งประวัติศาสตร์คือจังหวะนี้นี่แหละครับที่มาของคำว่าบาร์เซโลนาแห่งอาเซียนนะครับต่อบอลกัน27จังหวะ มาเลหาบอลไม่เจอก่อนชาริลชัปปุยจะ
Seven, is it going to be in?
ยิงได้แค่เสียวนะครับแต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมครับนัดที่ไทยบุกถล่มเวียดนาม 3-0 ไทยเซโลนามาอีกแล้วครับเราแย่งบอลมาได้ก่อนต่อบอลกัน16จังหวะงดงามก่อนจะเป็นอุ้มธีรทรบุญมาทันกัปตันทีมเบอร์ 3แบ็กซ้ายจากบุรีรัมย์นะครับซัดเข้าไปโอ้โห
A lovely back pass from Puklov, and what a strike! Theerathon Bunmathan.
แล้วช็อตนี้ก็ดังถึงขนาดสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือว่า AFC เอาคลิปมาลงใน YouTube เลยนะครับแล้วก็ตั้งชื่อตอนว่าสุดยอดโดนประเทศไทยเล่นสไตล์บาร์เซโลนาติกิตากะติ๊กตอกติ๊กตอกลอลอโดนโดน นี่แหละครับมันเป็นการตอบโจทย์นะครับตัวเล็กเล่นบอลกับพื้นตัวใหญ่โยนมาวันนี้เล่นบอลกับพื้นได้เนียนสุดๆแล้วก็ต้องบอกว่าความสำเร็จนี้แน่นอนมาจากทางด้านของโค้ชซิโก้นะครับที่เขานั้นละเอียดกับนักบอลตั้งแต่วันแรกบอกว่าเวลาคุณอยู่ในสนามก็เล่นให้เต็มที่อย่าไปมีเรื่องคู่แข่งทำอะไรช่างเขาเราโฟกัสอยู่ในเกมถ้าเกิดเราโดนใบแดงเท่ากับเราเห็นแก่ตัวปล่อยให้เพื่อนเหนื่อยนอกสนามกรุณาอย่าใส่รองเท้าแตะอย่าใส่กางเกงขาสั้นต้องให้เกียรติกับประเทศชาตินี่แหละครับตอนนี้บอลไทยกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์และต้องบอกว่าคนที่ดังที่สุดคนหนึ่งนั้นก็คือโค้ชซิโก้เป็นพรีเซนเตอร์มากกว่าพระเอกซะอีกแล้วก็ล่าสุดครับ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองตำนานกองหน้าตีลังกา น่าจะรักช่อง 3 มากด้วยนะครับจากการที่เขาโพสต์ใน Instagram ครั้งล่าสุดแล้วก็ล่าสุดฮีงานเข้าครับงานเข้าอย่างไรงานเข้าแบบอินเตอร์ซะด้วย หลังจากเป็นสุดยอดแรงบันดาลใจให้คนไทยทั้งประเทศนะครับนี่ฮะโค้ชซิโก้ก็โพสต์แบบฮาๆกับเลข3มหัศจรรย์คว้า3แต้มยิง3ตุงในวันที่13โอ้โห ล่าสุดครับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่ 5 แห่งศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ เตรียมจะเซ็นสัญญาแต่งตั้งซิโก้ให้เป็น brand ambassador ให้กับศูนย์ฝึกเยาวชนนานาชาติ หรือว่า Leicester City International Academy ซึ่งตอนนี้มีเด็กไทย 16 คนนะครับที่เก็บตัวอยู่ที่อังกฤษเป็นเวลาเกือบ 1 ปีแล้ว โดยเป้าหมายของการจับมือร่วมกันก็คือ ร่วมกันพัฒนานักเตะเยาวชนไทยก้าวไกลสู่นักฟุตบอลอาชีพนะครับโค้ชซิโก้มีจิตวิทยา ส่วนเลสเตอร์ซิตี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกระดับโลก หากมีโอกาสเอาเด็กไทยไปปั้น เอาไปซ้อมแบบนักบอลพรีเมียร์ลีก ฝึกทักษะในสนามหญ้าเทียมในร่มที่ดีที่สุดที่หนึ่งในโลก เล่นเวทกันแบบมืออาชีพ และมีโอกาสได้กินข้าวกับซุปตาร์พันล้านณห้องอาหารของสโมสร โอ้โห ไปไกลครับ ตอนนี้ประเทศไทยมี 2 ความฝันที่ยิ่งใหญ่แสนสดใส 1. บอลไทยไปบอลโลก 2. นักบอลไทยไปเล่นบอลอาชีพในลีกเบอร์หนึ่งของโลกที่อังกฤษ โดยพรุ่งนี้คุณผู้ชมจะมีงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะครับตอนบ่ายโมงครึ่งที่โรงแรมพูลแมนคิงพาวเวอร์กรุงเทพ สำหรับคนดูนัดที่ไทยชนะเวียดนามก็อาจจะบอกว่าไอ้ลูก 1-0 ที่เกิกฤทธิ์ยิงอย่างไกลสวยสุดบางคนอาจจะบอกโอ้ยลูกต่อบอล 3-0 สวยกว่า แต่ถ้าเกิดคุณถามหนุ่มๆเขาบอกว่า ช็อตยิงประตูธรรมดาครับ แต่มีช็อตหนึ่งที่กล้องนั้นไปจับหน้าผู้หญิงคนหนึ่งสวยมากจนตอนนี้คนพูดกันถึงเธอยิ่งกว่าฟุตบอลซะอีก จะสวยแค่ไหนแล้วชีคือใคร มีคำตอบแล้วนะครับ
หลังจากกล้องถ่ายทอดสดจับภาพแฟนบอลสาวสวยของทีมชาติไทยคนหนึ่ง จนเหล่าบรรดาแฟนกีฬาทั้งไทยและเวียดนามเก็บเอาไปเพ้อ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
แต่แล้วหนุ่มๆก็ต้องอกหักดังเป๊าะกันเป็นแถว เมื่อเฉลยว่าเธอคือแฟนสาวของแคมป์สรวัตรเดชมิตรกองกลางทีมชาติไทยวัย 26 จากแบงคอกยูไนเต็ด
เจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักครั้งเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆ
ต้องบอกกับแคมป์ว่า ดีมากครับน้อง